VCC เศษ 80/60 Saboteur from Italy Alerto Jet at Missile นี่คือสคริปต์วิดีโอของคุณ เสียงเพลงบรรเลงแนวลึกลับเริ่มขึ้น สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Alerto Jet at Missile วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของยานยนต์รบสุดลี้ลับจากอิตาลี ชื่อว่า VCC เศษ 80/60 Saboteur ยานรบรุกคืบที่มาพร้อมกับพานกิจการก่อกวน Saboteur ที่เต็มไปด้วยความเฉียบคมและการออกแบบที่เกินกว่าคำว่า ธรรมดา ลองจินตนาการดูว่าเรากำลังมองยานรบที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจลับอย่างชาญฉลาดในสนามรบยุคใหม่ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องบรรยากาศอันเต็มไปด้วยควันจางเสียงก้องกังวานของปืนกล 25 หรือ 30 ถึงมิลลิเมตร และน้ำหนักของภารกิจที่ไม่มีใครรู้ว่า Saboteur นี้จะทำอะไรได้บ้าง VCC เศษ 80/60 เป็นยานยนต์รบประเภท IFV Infantry Fighting Vehicle ของอิตาลีแม้โดยปกติ IFV มักติดตั้งปืนกลขนาด 25 หรือ 30 ถึงมิลลิเมตร แต่ Saboteur เครื่องนี้พิเศษอย่างยิ่งมันมีอาวุธล้ำหน้ากว่ามาตรฐานทั่วไป เสียงประกอบเปลี่ยนเป็นกระหึ่มของเครื่องยนต์ถูกหุ้มเกราะ ลองมาดูดีไซน์ของมัน ตัวถังถูกหุ้มเกราะอย่างแน่นหนา ขับเคลื่อนด้วยระบบขับเคลื่อนผลักดันแรงสูง ทรงพลังเหมือนหมีหิวนักออกแบบต้องการให้มันดูดุดันแต่แฝงด้วยความคล่องตัวในสนามรบ และภารกิจของมัน Saboteur ไม่ใช่แค่เข้าโจมตีตรงๆแต่มันเข้าไปก่อกวนเบื้องหลังศัตรู ทำลายระบบการสื่อสารส่งกองกำลังแทรกซึมและสร้างความสับสนในแนวรบฝ่ายตรงข้าม โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเต็มรูปแบบ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ VCC เศษ 80/60 มีความคล่องตัวในการทำงานลับที่สูงมาก เสียงเอฟเฟกต์แทรกฉูกอฉาบเบาๆตามข้อมูลทางเทคนิค สิ่งที่ทำให้มันพิเศษยิ่งขึ้นคือ ผู้พัฒนาเลือกอาวุธที่เกินคาด นอกเหนือจากปืนกลมาตรฐานอาจมีอาวุธเสริมเช่นระเบิดปล่อยจากระยะไกลระบบยิงจรวดหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับสงครามไซเบอร์ในสนามรบสมัยใหม่ แม้ไม่มีรายละเอียดชัดเจนแต่เราพอเดาได้ว่า Saboteur ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา เสียงจากเบื้องหลังเพิ่มความลึกลับ ลองนึกภาพฉากนี้ กลางคืนอันมืดมิดสายหมอกลอยคลอเครื่องยนต์ Saboteur กำลังเซ็นเซอร์ตรวจจับอัตโนมัติ ดักฟังคลื่นสัญญาณวิทยุศัตรูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่แล้ว บูม ระบบการสื่อสารพังระบบจรวดควบคุมล้มเหลวพวกเขาไม่รู้ว่าการโจมตีมาแบบไหน เพราะ Saboteur ทำงานโดยไม่ให้รู้ตัว เสียงตัดฉับภาพ slow motion ระเบิดอิเล็กทรอนิกส์ นี่คือการออกแบบเพื่อให้ล่องหนในสงครามยุคใหม่ ยานรบที่เข้าถึงและทำลายได้โดยไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งตัวเอง และนั่นคือคอนเซปต์ของ VCC เศษ 80ส่วน60 Saboteur from Italy ที่เราเห็นในเกม War Thunder พูดอีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการภาคสนามคุณจะเลือกยานประเภทไหน ที่ยิงเร็วตรงไปตรงมาและหนักหน่วง หรือจะเลือก Saboteur ที่คล่องตัวแต่แอบเกชิกพอจะซิ่ง เข้าไปสร้างความเสียหายเบื้องหลังโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว แน่นอนว่านี่คือคำถามที่ต่อสู้กับแนวคิดการใช้กำลังในสนามรบ ระหว่างกำลังล้นกับกำลังลึกลับที่เข้าใกล้เส้นแบ่งแบบเงียบๆ เปลี่ยนโทนเสียงนุ่มลง เจ้าตัว VCC เศษ 80ส่วน60 อาจไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงแต่มันสะท้อนนวัตกรรมการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างการสังหารหมู่แบบปิด และความเฉียบคมของแนวคิดการรบสมัยใหม่ มันคือซูเปอร์โจรผู้ก่อกวนในสนามรบ แต่ถ้าคุณคือฝ่ายที่โดนโจมตีคุณคงไม่อยากเห็น Saboteur ปรากฏกายแน่นอน เสียงจบฉากหยุดชั่วครู่ จบบริบูรณ์ นั่นคือเรื่องราวของ VCC เศษ 80ส่วน60 Saboteur from Italy มันคือยานลับของอิตาลีที่บุกเบิกแนวคิด ก่อกวนจากในเงา เสียงพิธีกรกลับมาต้อนรับ ถ้าอยากเห็นคลิปเพิ่มเติมจาก War Thunder หรือยานลับลูกเด็ดๆจากยุคสงครามปล่อยให้เรารู้ในคอมเมนต์ได้เลย ว่าคุณอยากให้ทำคลิปแนวไหนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดใดๆจากช่อง Alerto 7 at Missile แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ เสียงเพลงจบลงแบบค่อยๆเงียบ โดยประมาณทำให้อารมณ์ลึกลับเข้มข้นและเรียบลื่นเหมาะกับสไตล์ Alerto 7 at Missile หวังว่าจะถูกใจคุณ หากต้องการปรับโทนเพิ่มฉากหรือมีแนวคิดพิเศษอย่าลังเลบอกผมได้เลยครับ